สวัสดี รัฐบาลชุดนี้ไม่มีโกง ไม่มีข่ายใยโยงเหล่าปัญหา ข้าราชการล้วนซื่อสัตย์ไม่ขัดตา ต่างพายงัดนาวามาชื่นชม พร่ำสอนเด็กว่าโตไปจะไม่โกง ถ้าพบเห็นจะเปิดโปงให้สาสม พวกผู้ใหญ่ต่างสั่งสอนและอบรม และปลูกฝังค่านิยมให้ปราบโกง คาหนังคาเขาเราต่างเห็น เป็นประเด็นที่ขุดคุ้ยคุยโขมง รู้ทั้งรู้ว่าตรงหน้ามหาโกง แถมเครือข่ายใยโยงพวกเทาดำ การกำหนดโทษคุณที่หนุนเสริม ภาพเก่าภาพเดิมช่างน่าขำ กลไกโกงโยงใยไม่เคยจำ เหมือนท้าทายกฎกรรมทำอวดดี ซึ่งซึ่งหน้ายังกล้าทำไม่สำนึก ไม่รู้สารู้สึกเกียรติศักดิ์ศรี ที่อยู่เย็นอยู่สุขทุกวันนี้ คือตำแหน่งหน้าที่ที่มั่นคง ความซื่อสัตย์คือเนื้อในสุจริต คือศักดิ์ศรีของชีวิตอันสูงส่ง ท่องขึ้นใจโตไปจะไม่โกง ไอ้ที่โกงคงเพราะแก่แต่ไม่โต วรกรออนไลน์ครูเล็กลำปาง ก็เรื่องของการคอร์รัปชันโกงกินเนี่ยนะครับ มันก็บุกว่ากันมา แต่ความจริงแล้วทำเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า พูดถึงรัฐบาลนี้นะครับ ก็อ้างว่าจะปราบโกง มองดูเนี่ย ขอวิจารณ์หน่อย ตัวผู้นำอ่ะอาจจะไม่มีภาพโกงหรอก แต่ว่าข่าวการโกงจากผลการกระทำที่สืบเนื่องจากรัฐบาลนี้มากมายเหลือเกิน และการแก้ไขปัญหาก็ไม่เด็ดขาด อ้ำอ้ำอึ้งอึ้ง มีลับลมคมใน อย่างนี้ก็เลยไม่รู้ว่าอะไรคืออะไร แต่ที่แน่ๆน่ะโกงกันสะบั้นหันแหลกมโหฬาร โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่มีอำนาจวาสนา คดีต่างๆขณะนี้ก็เป็นที่น่าตกใจนะครับ จริงหรือเปล่าที่ว่าจะไม่โกง